สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าๆนะ ในเช้าวันที่อากาศแสนจะสดใส วันนี้ผมได้ติดตามนายพรานตามหารังผึ้งหลวง และในตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับ สวนยาหนัด อุ้ย ขอโทษครับ สวนสับปะรด และนี่มันเป็นยาหนัดบางสาไหนหลานะ อุ้ย มันเป็นสับปะรด แบบไหน ท่านผู้ชมท่านไหนรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ และนี่เจ้าของสวนเขากำลังทำอะไร เห็นเอาเหล็กทิ่มแล้วก็แควกแควก อุ้ย เห็นเอาเหล็ก ทิ่มแล้วก็งัด ที่พวกสับปะรดเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรครับ ท่านผู้ชมท่านไหนรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ พอดีผมรีบถ่ายรีบไป เดี๋ยวตามพวกนายพรานเขาไม่ทัน พวกนายพรานเขาไม่รอผมเลย แล้วนี่ครับ พรานเขาก็มา เจอบ่อน้ำ มีผึ้งลงมาเก็บน้ำเยอะมาก โอ้ดูครับ ผึ้งมาเก็บน้ำ เขาลุยน่ะ อุ้ย เยอะมากเลยครับ
ช่องหลังไม้นี่หรอ ไม่ไปอย่างตรงนี้ก็ยังแหละอย่างนี้ก็อย่างตรงนี้ ฮัลโหล นั่นจะเที่ยวไหน
นี่ครับ ถึงขั้นต้องเรียกกำลังเสริมเลยครับ
อ๋อกำลังลบเออ บะหมาเหมยอยู่พระเต้กี้ นี่ก็อย่างนี้
มาเลยจั่วจั่ว
นี่ครับต้องนอนดูเลยครับนายพรานคนนี้ครับ เพื่อความชัวร์
ครับครับข้าวในจ่องนั้นแล้วเด้อ
จากที่ดูอยู่พักใหญ่ก็เห็นผึ้งบินไปทางนั้นเลยครับ
กี่ตัวกี่ตัวก็ข้าวจ่องนั้นไป
ไปนี่เบอ ไปนี่
นี่ผมมาข้าวนี้ข้าวนี้ออกนี่ดิ
นี่ข้าช่องนี้
แต่นี้ก็ยัง
มาจ่องนี้เนี่ยนี่จ่องนี้เนี่ย
ต้องจอง
จ่อใหญ่เนี่ยเร็ว มาต้องรังนิ้วก็ต้องรัง
ไปฐานนี้น้องมาร์ค
ต้องรังมันจะรังเดียว
โอ้ช่วงนี้มายิ่งเดียววะ
ฮะ
ตรงนี้ ช่วงนี้นั่นที่เหรอ
มันบางทีมันไปนู่นลบ สองนี้ยังไม่ได้ ตรงนี้ยังไง
โอ้โหถ้าไปทางนี้ผมไม่เดินตามไปด้วยนะครับผมไปหาทางสบายๆเดินดีกว่า นี่ผมเลือกเดินทางสบายๆแบบนี้ดีกว่าครับ แต่ก็ชันอยู่นะครับ
เล่พึ่งก็โยมมันเฉย ก็เล่นมา
เอามัวแต่ดูผึ้งนั่นแหละครับ
โอ้น้ำไป แต่น้ำนี่ยังจบอยู่เลย ตัวอยู่นี่
ไปแล้วตอนนี้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว นั่นไงครับ เราก็ได้มาเจอกับ โอ้โหใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ เป็นรังผึ้งที่ปกคลุมไปด้วยย่านเชือก อุ้ย เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ปกคลุมหนามาก มันจะขึ้นไปตียากมากเลย ดูครับ รังอยู่สูงและปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ครับ โอ้โห นี่ครับเราต้องทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้ด้วยครับ
มาเลยไป บอกว่าสำเร็จอีกหนึ่งงานนะ
ตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนครับ ก็มาตีรังผึ้งกันวันหลัง
ตรงนี้
แต่อยู่ผมทุกปีแต่ตกนั้น
และสุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้อย่างไร ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชม สวัสดีครับ